สวัสดีครับ ผมนายจิตรทิวัส เหี้ยมหาญครับ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมการทำความเย็นและการปรับอากาศครับ วันนี้จะมานำเสนอการฝึกงานที่บริษัท New Electrical Technology จำกัดครับ
ผมก็จะมาอธิบายการฝึกงานที่บริษัท New Electrical Technology นะครับ ว่า scope งานทั้งหมดที่ผมทำมีอะไรบ้าง เริ่มด้วยความเป็นมาของบริษัท บริษัท New Electrical Technology จำกัด หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าบริษัท เน็ต ก่อตั้งและจดทะเบียนเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้วยเงินทุนจดทะเบียน สี่สิบ ล้านบาทถ้วน ด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ที่เน็ตได้สร้างชื่อเสียงและความมั่นคงไว้ใจ ในการดำเนินงานระบบไฟฟ้าและเครื่องกล ผู้จัดการโครงการทุกท่านมีคุณสมบัติและความสามารถในด้านการออกแบบและควบคุมงาน อีกทั้งได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกร และด้วยคณะผู้ร่วมงานที่มุ่งมั่นและตั้งใจของบริษัท ซึ่งประกอบด้วยวิศวกร ผู้จัดการประจำหน่วยงาน หัวหน้างานภาคสนาม ล้วนมีประสบการณ์เฉลี่ยตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป ทางด้านการติดตั้งและดำเนินงานในโครงการต่างๆ ซึ่งรวมถึงอาคารที่พักอาศัยและโรงงานอุตสาหกรรมอีกด้วย มาถึงในส่วนขอบเขตหน้าที่ของสถานประกอบการนะครับ ดำเนินธุรกิจด้านการออกแบบ ผลิต และติดตั้งระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ ระบบสุขาภิบาล และระบบป้องกันอัคคีภัย นอกจากนี้ยังให้บริการทดสอบและบำรุงรักษาระบบต่างๆ เช่น ระบบไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำ ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ระบบเสียงตามสาย ระบบกล้องวงจรปิด และระบบควบคุมการเข้าออก บริษัทยังมีบริการทดสอบและตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เครื่องตัดวงจรไฟฟ้า เครน ลิฟต์ รถเครน และรอกไฟฟ้า มาในส่วนของงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ รูปภาพที่หนึ่ง สำรวจหน้างาน ช่วงแรกๆ พี่เลี้ยงก็จะพาเดินดูหน้างาน แนะนำหน้างานต่างๆ ว่าสโคปงานของเรามีอะไรตรงไหนบ้าง รูปภาพที่สองนะครับ ศึกษาอ่านแบบระบบปรับอากาศ พี่เลี้ยงก็จะได้ให้แบบของระบบปรับอากาศมาหนึ่งแบบครับ เพื่อนั่งดูและศึกษาว่าระบบปรับอากาศหน้างานจริง การติดตั้งเป็นยังไง ใช้ขนาดท่อทองแดงเท่าไหร่ ยาวกี่เมตร เพื่อที่จะได้แจ้งทีมช่างว่า ตรงนี้ใช้ท่อกี่เมตร ตรงนี้ติดตั้งแบบไหน เดินท่อทองแดงแบบไหน ในรูปที่สาม ถอดแบบวัดสเกลขนาดท่อระบบประปานะครับ วัดเพื่อดูว่าอย่างเช่นนะครับ ท่อหกนิ้วตรงนี้ใช้ความยาวกี่เมตร ใช้งอเก้าสิบ งอสี่สิบห้า กี่ตัว เพื่อให้ทีมช่างได้เบิกของไปทำงานจุดนั้นได้อย่างพอดีและไม่ขาดไม่เกินนะครับ รูปที่สี่ เป็นการถอดแบบระบบดับเพลิงนะครับ ผมได้รับมอบหมายงานให้ดูระบบดับเพลิง ในการถอดแบบระบบดับเพลิงนะครับ จะเป็นการถอดวัสดุทั้งหมดที่ใช้ในชั้นแต่ละชั้นนะครับ อย่างเช่น ชั้นนี้หัวสปริงเกอร์ใช้เท่าไหร่ fitting สามทาง ข้องอใช้เท่าไหร่ ขนาดท่อ หก นิ้ว สี่ นิ้ว สอง นิ้ว นิ้วครึ่งใช้เท่าไหร่นะครับ เมื่อได้ข้อมูลจากการถอดแบบนะครับ แล้วก็ทำการสั่งของแล้วก็เบิกของนะครับ ภาพที่ห้านะครับ เป็นการติดตามการทำงานของช่างแอร์นะครับ จะเป็นการดูหน้างาน ตรวจสอบความเรียบร้อย ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ รูปที่หกนะครับ จะเป็นการเชื่อมท่อ เอช ดี พี อี จะเป็นการช่วยทีมช่างนะครับ เพราะว่าจะถึงกำหนดส่งงานของจุดนี้นะครับ รูปที่เจ็ดนะครับ เป็นการวางมอเตอร์ในบ่อน้ำเสียนะครับ อันนี้จะเป็นการช่วยหน้างานอีกไซต์งานหนึ่งนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนคาลิปเปอร์แล้วหาจุดวางใหม่นะครับ เพราะว่าตัวคาลิปเปอร์ของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เกิดความเสียหายนะครับ รูปภาพที่แปด เป็นการสำรวจหน้างานนะครับ ก็จะเดินดูงานตามชั้นนะครับ ที่มีความคืบหน้านะครับ แล้วก็ทำการถ่ายรูปเพื่อจะไปลงรูปอัปเดตหน้างานนะครับ รูปที่เก้าก็จะเป็นการ test ส่งงานระบบไฟฟ้านะครับ ส่งงานต้องเช็คดูให้ดีว่ามีหลอดไหนที่เสียหายไม่ติด หรือว่าติดตั้งไม่ครบหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ทำการส่งงานครับ รูปที่สิบ เป็นการลงรูปอัปเดตหน้างานระบบดับเพลิงนะครับ การลงรูปอัปเดตหน้างานนะครับ ก็จะต้องทำทุกเดือนนะครับ เพราะว่าต้องส่งความคืบหน้าให้ทางสำนักงานใหญ่ได้ดูนะครับ รูปภาพที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นการเช็คสต็อกวัสดุของระบบดับเพลิงนะครับ จะต้องไปดูหน้างานถ่ายรูปหน้างานทุกจุดนะครับ ว่าชั้นไหนติดตั้งชิ้นไหนไปแล้ว ชั้นไหนไม่ติดตั้งชิ้นไหนนะครับ แล้วมาทำการเช็ค เช็คพวกวาล์ว พวก fitting หัวสปริงเกอร์ต่างๆนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่ ต้องสั่งเบิกเท่าไหร่นะครับ รูปที่สิบสองนะครับ เป็นการติดตามและควบคุมการทำงานของทีมช่างระบบดับเพลิงนะครับ ผมก็เป็นคนบอกงานช่างนะครับว่าวันนี้ต้องทำอะไร ต้องทำจุดไหนบ้าง และต้องคอยดูความคืบหน้าของงานในแต่ละวันนะครับ รูปภาพที่สิบสามนะครับ เป็นการเข้าสายและจัดเก็บสายไฟนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสายไฟบางจุดนะครับ แล้วก็จัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาถ่ายรูปอัปเดตหน้างานจะได้ดูมีความเรียบร้อยนะครับ รูปที่สิบสี่นะครับ จะเป็นการเข้าสาย main air และสาย control air นะครับ จะเป็นการช่วยทีมช่างเข้าสายตัว fan coil unit เพื่อที่จะเป็นการ test เครื่องปรับอากาศในแต่ละ loop นะครับ รูปที่สิบห้า จะเป็นการเช็คหัวสปริงเกอร์ทุกชั้นที่ติดตั้งนะครับ จะต้องทำการเช็คอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ เช็คดูว่าชั้นไหนที่ยังไม่ได้ติดตั้ง ชั้นไหนที่ติดตั้งแล้ว หรือว่ามีชั้นไหนที่ติดตั้งแล้ว แต่ยังมีบางจุดที่เกิดความเสียหาย ในอีกกรณีหนึ่งคือติดตั้งไม่ครบ เพราะว่าหัวสปริงเกอร์ในแต่ละชั้นมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หัว จึงต้องเก็บข้อมูลอย่างละเอียดและรอบคอบ และส่งข้อมูลให้พี่เลี้ยงได้ไปลงรายงานความคืบหน้าและความเสียหาย รูปที่ สิบหก จะเป็นการอัดซิลิโคนตามจุดที่มีการเจาะผนังเพื่อเก็บงานนะครับ จะต้องคอยดูในแต่ละชั้นว่ามีจุดไหนที่เกิดความไม่เรียบร้อย มีจุดโหว่ จะต้องทำการเก็บงาน โดยการยิงหรืออัดซิลิโคนเข้าไป รูปที่ สิบเจ็ด วัดหาตำแหน่งเพื่อทำการติดตั้งท่อ อาร์ แอล แบบในแต่ละระบบอาจจะมีการคลาดเคลื่อนในเรื่องความสูงของการติดตั้ง บางระบบที่ติดตั้งไปแล้ว จะให้แก้งานก็คงเป็นไปได้ยาก เลยต้องวัดหาตำแหน่งใหม่และทำการ As-built แบบใหม่ เพื่อที่จะติดตั้งท่อ อาร์ แอล นี้ ในรูปที่ สิบแปด นะครับ จะเป็นการติดตั้งหน้าแปลน test เพื่อทำการ test รั่วของระบบประปานะครับ ในการ test รั่วประปานะครับ ผมกับทีมช่างจะทำการใส่หน้าแปลนและทำการอัดน้ำเข้าไปในท่อ เพื่อให้ข้างในท่อมีแรงดัน ในการ test รั่วท่อ สี่ นิ้วอันนี้นะครับ จะอัดแรงดันเข้าไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ พี เอส ไอ นะครับ เมื่อถึงแรงดันที่เรากำหนดไว้ ต้องคอยเช็คแรงดันว่าลดหรือไม่ ลดเท่าไหร่ ถ้าเกิดในท่อไม่มีแรงดันเหลืออยู่เลย ก็ต้องมาตรวจเช็ครอยเชื่อมท่อว่ามีจุดไหนที่มีน้ำซึมหรือน้ำรั่วออกมา ที่ทำให้แรงดันตกและทำการแก้ไขครับ และนี่คือข้อมูลและรูปภาพส่วนหนึ่งของการนำเสนอการฝึกงานครั้งนี้ ตัวผมได้ความรู้และประสบการณ์จากการฝึกงาน และจะใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งหมด ไปใช้ในการทำงานจริงในอนาคต ผมขอขอบคุณอาจารย์ที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ